เสียงกระดิ่งหน้าห้อง ตอนที่หนึ่ง เสียงกระดิ่ง ผมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอยเล็กๆที่ค่อนข้างเงียบ อยู่ชั้นห้าของตึกเก่าๆ ที่แม้จะผ่านการรีโนเวทมาแล้ว แต่กลิ่นอับๆ และเสียงเอี๊ยดอ๊าดของประตูก็ยังคงอยู่ คืนแรกผ่านไปได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คืนที่สอง เวลาประมาณตีสาม ผมสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียง ติ๊ง ติ๊ง มันเป็นเสียงกระดิ่งเล็กๆ คล้ายพวงกุญแจ ผมมั่นใจว่าประตูห้องผมไม่มีอะไรแบบนั้น ผมนั่งนิ่งฟังเสียงนั้นอยู่เกือบหนึ่งนาที จนมันเงียบไป ผมคิดว่าคงหูแว่วแล้วก็พยายามข่มตานอนต่อ แต่ก่อนจะหลับเสียงเคาะเบาเคาะเบาดังขึ้น ก๊อก ก๊อก ผมขยับตัวไปดูที่ตาแมวแต่ไม่ขาว ขยุ่มตัวใต้โต๊ะมุมห้อง มันขยับ ช้าช้า ผมพยายามเปิดไฟแต่ไฟไม่ติด แล้วเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง จากในห้อง ติ๊ง ติ๊ง ตอนที่สอง ใต้เตียง ผมเริ่มลังเลว่าจะย้ายออกดีไหม แต่ก็ตัดสินใจอยู่ต่อ คืนนั้นผมเปิดไฟหัวเตียง เปิดเพลงกล่อมและห่มผ้าจนมิด เวลาผ่านไปจนเกือบตีสอง ผมสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกว่าเตียงขยับ มันเหมือนมีใครมานั่งข้างๆ เสียงกรอบแกรบเบาๆดังมาจากพื้น แล้วจู่ๆไฟหัวเตียงก็กระพริบ ดับไป ผมหายใจถี่ใจเต้นแรง ผมเอื้อมมือควานหาโทรศัพท์ แต่ตอนนั้นเอง เสียงกระดิ่งดังขึ้น ใกล้มาก ติ๊ง ติ๊ง อยู่ตรงหน้าอกผมเลย ผมหันไปไม่มีใคร แต่บนหมอนข้าง มีพวงกุญแจกระดิ่งสีทองวางอยู่ แล้วเสียง ครืด ดังมาจากใต้เตียง ผมก้มลงไปดู เงาดำๆคลานออกมา เป็นเด็กผู้หญิงหน้าซีดมือถือกระดิ่ง เธอเงยหน้ามา หนู หนูหนาว ขอนอนด้วยได้ไหม ตอนที่สาม ขอนอนด้วยได้ไหม ตอนที่สาม เตียงว่างหมายเลขสี่ หลังจากเหตุการณ์กระดิ่งผมย้ายไปอยู่กับญาติก่อนจะกลับมาทำงานต่างจังหวัด วันหนึ่งผมประสบอุบัติเหตุรถล้มต้องพักฟื้นในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลเก่าตั้งอยู่ริมเมืองห้องพักรวมเตียงแน่นทุกเตียง ผมได้เตียงหมายเลขสาม ข้างๆคือเตียงหมายเลขสี่ ไม่มีคน ผมถามพยาบาลเธอบอกเพียงว่ายังไม่พร้อมให้ใช้ คืนนั้นผมนอนไม่หลับ แสงสลัวจากทางเดินลอดเข้ามา ตีหนึ่ง เสียงล้อเตียงเลื่อนดังเบาๆ ผมลืมตา มีเงาคนกำลังนอนอยู่บนเตียงหมายเลขสี่ ทั้งที่ตอนหัวค่ำยังว่างอยู่แน่นอน และมีพวงกุญแจกระดิ่งแขวนอยู่ข้างเตียง ติ๊ง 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 ผมหยิบมือถือมาถ่าย แต่กล้องไม่เห็นอะไร แล้วเธอก็ลุกขึ้นนั่ง เด็กหญิงหน้าซีด มีรอยแผลไหม้และข้อมือถูกมัดไว้ด้วยอะไรบางอย่าง เธอยิ้ม แล้วพูดเบาๆ เตียงนี้ ฉันยังไม่อยากให้ใครมานอนหรอกนะ ตอนที่สี่ ตอนที่สี่ ของบางอย่างที่ผมไม่รู้ว่าพาเธอมาด้วย ผมกลับมาที่ห้องพักใหม่ในคอนโดกลางเมือง คิดว่าทุกอย่างจะจบแต่แล้วคืนแรก เสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผมเปิดกล่องข้าวของที่ย้ายมาด้วย พบพวงกุญแจเล็กๆวางอยู่ในถุงของใช้ มันคือพวงกุญแจอันเดียวกับที่เห็นที่เตียงหมายเลขสี่ ผมไม่ได้เอามา แล้วผมก็จำได้ว่ามีพยาบาลเวรกลางคืนเอาถุงนี้มาให้ ผมโทรถามโรงพยาบาล พยาบาลเวรคนนั้นไม่มีอยู่จริง เธอพูดว่า เมื่อคืนไม่มีพยาบาลผู้หญิงขึ้นเวรเลยค่ะ เสียงกระดิ่งดังขึ้นอีกครั้ง จากในห้องน้ำ ติ๊ง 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 ตอนที่ห้า คืนสุดท้าย ตอนที่ห้า คืนสุดท้าย หรือจุดเริ่มต้นใหม่ ผมค้นหาข่าวเก่าพบเรื่องราวของเด็กหญิง อายุ แปด ปีที่เสียชีวิตบนเตียงสี่ แม่ของเธอหายตัวไปกลางดึก เด็กหญิงถูกพบศพพร้อมพวงกุญแจในมือ ผมตัดสินใจกลับไปโรงพยาบาลเดิม เดินเข้าไปในห้องที่เคยนอนวางพวงกุญแจคืนไว้ที่เตียงสี่ แล้วพูดว่า ผมขอโทษ ผมไม่ใช่คนที่เธอรอ ผีเด็กหญิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอยิ้ม แต่คุณเป็นคนสุดท้าย ที่ยังจำหนูได้ เสียงกระดิ่ง หายไป ตอนที่หก แม่ อยู่ไหน คืนนั้นผมฝันว่าเด็กหญิงถาม ผมเริ่มค้นหาแม่ของเธอชื่อ นภา ข้อมูลสุดท้ายพาไปถึงบ้านร้างในชานเมือง ที่นั่นผมเจอรูปถ่ายแม่และลูกยืนอยู่ด้วยกัน ใต้หิ้งพระมีร่างแห้งของแม่เด็ก ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายที่นี่มานานแค่ไหน ผมแจ้งตำรวจและจัดพิธีให้เธอทั้งคู่ วันนั้น ศาลาวัดเงียบสงบ เด็กหญิงกับแม่ยืนจับมือกันยิ้มให้ผม ก่อนจะค่อยๆหายไปในแสงแดดยามเย็น เสียงกระดิ่งไม่เคยดังขึ้นอีกเลย ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องเสียงกระดิ่งหน้าห้อง โปรดติดตามผลงานจากช่องเราด้วยการกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ